พระประจำใจ เจริญสุขท่านผู้ใฝ่ธรรมสัมมาปฏิบัติ ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ วันนี้เป็นวันอุโบสถ วันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนแปด ทุกท่านมาสร้างกุศลกัน เริ่มต้นด้วยทานมัย การทำบุญตักบาตร ตอนเข้ารักษาอุโบสถกำหนดองค์แปดประการ แล้วบำเพ็ญกุศลจิตให้กุศลกรรมบทครบสิบประการ ทั้งด้านกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม เข้าไปถึงคุณพระศรีรัตนตรัย ยึดมั่นหน่วงเหนี่ยวคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมเจ้า คุณของพระสังฆเจ้า โดยพระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแนบสนิทติดอยู่ในหัวใจเป็นภาคปฏิบัติธรรม น้อมนึกระลึกถึงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เอามาแนบสนิท เป็นวิธีการดำรงชีวิตด้วยคุณธรรม มีการสร้างความดีละความชั่ว ประกอบกิจของตนโดยบำเพ็ญจิตตภาวนา เป็นเชิงปฏิบัติการในพระพุทธศาสนา จึงจะเกิดคุณธรรม เกิดอานิสงส์ในรูปแบบแสดงผลงานออกมาในชีวิตของตน เรียกว่าคุณค่าของพระสงฆ์องค์พระสาวก เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว ละชั่วได้แล้ว เป็นผู้ปฏิบัติชอบ โดยดำริชอบ กิจการงานก็ชอบ คิดอะไรก็ชอบ ทำอะไรก็ชอบ ประกอบกันเป็นกิจกรรม จิตใจก็ใสสะอาดหมดจดทุกประการ ได้มาจากการบำเพ็ญเพียรจิตตภาวนา พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประพฤติแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติชอบอยู่ในกรอบของมรรคแปด โดยไตรสิกขาสามครบ สอนตนเองให้ดีมีปัญญาเฉลียวฉลาด ปักลงในคุณค่าแห่งความดี เรียกว่าคุณธรรม แล้วจึงแสดงออกบอกสอนประชาชน ให้ประพฤติดีบ้าง ประพฤติชอบบ้าง และจิตใจก็ใสสะอาดด้วยเมตตาปรารถนาดี ต่อพุทธมามกะ ดำรงมั่นในคุณธรรมเป็นกิจกรรมของพระสุปฏิบัติ เรียกว่าสุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าขอไหว้หมู่สงฆ์องค์ปฏิบัติชอบ ข้าพเจ้าจะไม่ไหว้กราบบุคคลที่ตรงข้าม วันนี้เป็นวันพระ วันทำใจให้สะอาดหมดจด จิตใจประเสริฐล้ำเลิศอยู่ดีมีปัญญา นั่นแหละพระ เมื่อใจเราประเสริฐพบพระเมื่อใดจิตใจก็แสดงออก เป็นรูปแบบ คือกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ในวันธรรมสวนะ เรามีจุดมุ่งมา่ปรารถนาอีกประการหนึ่ง คือหาที่พึ่งทางใจ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธ ธัมโม สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเตชยมังคลัง นอกเหนือจากการมีสรณะเป็นที่พึ่งของตน มีการยึดเหนี่ยวน้อมนำพระพุทธเจ้า มาปฏิบัติตนให้อยู่แนบสนิทติดอยู่ในหัวใจ ระลึกถึงคุณค่าของพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็มาปฏิบัติธรรม เรียกว่ามาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วจิตใจก็เป็นพระ เรียกว่าสงฆ์ มีแต่ความเมตตาสามัคคี มีวินัย มีสัจจะ มุ่งคิดทำความดี มีปัญญา จึงเรียกว่าพระ เพราะฉะนั้นวันธรรมสวนะจึงเป็นวันทำใจของเราให้เข้าสู่จุดนี้ให้ได้ มีการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อชำระจิตให้หมดจดชำระใจให้สะอาด ชำระใจให้บริสุทธิ์ เราจึงมาสร้างความดีกัน สร้างสรรค์ฐานะของตน การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อจะค้นหาพระ ค้นหาความดีที่เร้นลับอยู่ในจิตใจ ปฏิบัติประจำใจได้แล้ว คนนั้นใจประเสริฐ คนนั้นบริสุทธิ์ มีที่พึ่งของตนได้ จะแสดงออกในรูปแบบของค่านิยมพื้นฐาน จะมีเสน่ห์อยู่ที่ใบหน้า มีจิตใจใสสะอาด ไม่ผูกพยาบาทต่อท่านผู้ใด มีจิตใจดำรงกิจในพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนนั้นจะพบพระ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในวันพระเราต้องการค้นหาพระของท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ค้นหาพระในใจของท่านให้ได้ ไม่ต้องไปค้นหาพระวัดอัมพวัน วัดอะไรก็ตาม ไม่ใช่พระประจำใจ ต้องหาพระมาประจำใจเป็นวัดของท่านโดยเฉพาะ อีกส่วนหนึ่งท่านจะหาที่พึ่งทางใจได้ ถ้ามีพระประจำใจ มีพระประจำกายแล้ว ท่านจะมีที่พึ่งตลอดชีวิต จะไม่ขัดข้อง ไม่ต้องหมองใจ ไม่เศร้าโศกเสียใจแต่ประการใด จะเกษมสำราญ ชื่นบาน วัฒนาสถาพร คนที่ขาดที่พึ่งคือคนที่ไม่มีทางเดิน ทางตันหมดแล้ว อับเฉา อับจนหมดอะไรตายอยาก ปัญหาก็เกิดขึ้นกับคนประเภทนั้น ปัญญาจะเกิดขึ้นได้ คนนั้นต้องมีหนทาง คนนั้นต้องหาที่พึ่งโดยทานมัย ศีลมัย และภาวนามัย สามประการนี้ ท่านจะพบของดีในจิตใจของท่าน ท่านจะไม่เศร้าหมองใจ นึกถึงทานเมื่อใดก็ปลื้มใจเมื่อนั้น ด้วยเหตุที่เราได้มีโอกาสบริจาคทาน ได้มีโอกาสบำเพ็ญศีล ได้มีโอกาสเจริญกุศลภาวนากับเขาบ้าง จะได้มีนิสัยปัจจัยเป็นสันดานติดตัวไป ในชีวิตจิตใจของท่านแต่ละชีวิตที่ผ่านมา เราจะเห็นแต่ความทุกข์ความยาก มีแต่ความลำบากตลอดรายการ ในเมื่อเฒ่าชราแล้ว ท่านจะขาดที่พึ่ง ท่านจะว้าเหว่เหมือนข้าราชการที่ปลดเกษียณ หาที่พึ่งไม่ได้ฉันนั้น เราก็เป็นเช่นเดียวกัน แก่เมื่อใดว้าเหว่เมื่อนั้น หาที่พึ่งไม่ได้ จะพึ่งลูกพึ่งหลานก็แลเหลียวเปลี่ยวใจ เป็นที่พึ่งไม่ได้ทั้งนั้น จะพึ่งได้ชั่วคราวเมื่อมีชีวิตอยู่ด้วยกันเท่านั้น คำพังเพยว่าไว้ สู้ไม้เท้าอันเดียวก็ไม่ได้ ท่านทั้งหลายเอ๋ย โปรดหาที่พึ่งเสียแต่บัดนี้เถิด อัตตหิอัตโนนาโถ ตนเท่านั้นเป็นที่พึ่งแห่งตน การเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ มีสติเป็นเรือนจิต ใช้ชีวิตเป็นเรือนใจ ใช้ปัญญาเป็นแสงสว่างส่องทางเดินไปเถิด จะได้ล้ำเลิศในชีวิตของท่าน มีความหมายอย่างแท้จริง ใครจะท้วงติงพระพุทธเจ้าคงไม่ได้ นอกจากคนถ่อยผู้ไร้ปัญญา เหมือนโตเทยพราหมณ์เถียงพระพุทธเจ้าไม่พัก เป็นเศรษฐีมีเงินเป็นพันล้าน ได้ตายแล้วไปเกิดเป็นสุนัขอยู่ในบ้าน ลูกชายเฝ้าสมบัติเก่าอยู่ ใครมาก็เห่า พระพุทธเจ้าผ่านมาก็เห่าอีก ท่านจึงว่าโตเทยพราหมณ์เอ๋ย อย่าเห่าเราเลย ทำนองนี้เป็นต้น นี่แหละอำนาจโมหะ ตายไปต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่แหละคนห่วงสมบัติ มีสมบัตินึกว่าจะช่วยได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอก คนเราเดี๋ยวนี้เข้าข้างตัวเอง เอาแต่อารมณ์มาข่มจิต ใช้ชีวิตด้วยโลภะ โทสะ โมหะ คนนั้นหาที่พึ่งไม่ได้เลย เป็นเศษมนุษย์บุรุษโคมลอย ไม่ใช่มนุษย์แท้ หาหลักแหล่งไม่ได้ เรียกว่าสัมภเวสี จิตใจกวัดแกว่งฟุ้งซ่านหากิเลสเป็นอารมณ์ แสงสว่างไม่มี ท่านจึงหาพระไม่พบ พระอยู่ในใจท่านต้องมีปัญญาสดับตรับฟัง มีศรัทธาเชื่อถือ จุดหมายคือความดีและมีความคิดอ่านเขียนเรียนวิชาไว้ เป็นหลักฐานสำคัญของชีวิต นอกเหนือจากนั้น จิตก็มีภาวนาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ได้ผลขึ้นมาในสันดานของตน จิตกมลที่เศร้าหมองหายไป จิตของท่านก็มีปัญญา แสงสว่างทางมรรคมรรคาจะเดินทางไม่ผิดในชีวิตตลอดกาล พระคือใจเย็น พระคือใจเป็นสุข ไม่ทะเลาะวิวาทกัน ไม่อาฆาตเคียดแค้นริษยากันแต่ประการใด คนนั้นเป็นพระได้ ไม่จำต้องกล่าวว่าบวชในพระธรรมวินัยนี้เท่านั้น ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทก็เป็นพระได้ มีจิตใจประเสริฐ นึกถึงทานที่บริจาคแล้วก็ชื่นใจ นึกถึงศีลที่รักษาไว้ก็ดีใจ ว่าเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบ นึกถึงภาวนาเมื่อใดจิตใจก็ชื่นบานเมื่อนั้น นั่นแหละพระในใจ ประเสริฐอยู่ให้บังเกิดผล คนประเภทที่เป็นพระอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ กินก็สบาย นอนก็สบาย เลี้ยงก็ง่าย ไม่หัวดื้อหัวรั้น ถ้าพบพระในจิตใจของท่านเองแล้ว ท่านจะรู้ได้โดยปัจจตัง เวทิตโพ วินยูหิ รู้ด้วยตัวของท่านเองว่า ท่านเป็นพระหรือไม่ จิตใจอาฆาตใครไหม มีอโหสิกรรมกันหรือเปล่า คนเราจะต้องมีอโหสิกรรมก่อนแผ่เมตตาเสมอ ให้อภัยกันได้ คนนั้นจะเป็นพระด้วยใจประเสริฐล้ำเลิศทุกประการ คนจะค้นพบพระได้ ต้องเจริญวิปัสสนาอย่างเดียวจึงจะพบ เพราะพระอยู่ในใจของท่านค้นอย่างไร ใช้เหตุผลอะไรมาค้น ต้องมีสติไปค้นจิต ควบคุมจิต ดูฤทธิ์ของจิต ซึ่งมันเลวร้ายหลั่งไหลไปสู่ที่ต่ำ คือใช้สติปัฏฐานสี่เป็นตัวปฏิบัติ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ข้อหนึ่งนั้นหมายถึงกายทั้งหมด คือรูปทั้งหมดเป็นรูปธรรม หมายถึงกายสัดส่วนทั้งอวัยวะ เคลื่อนย้ายในด้านกาย เราก็มีพระประจำกายเสีย พระประจำกายจะเคลื่อนย้ายนั่งนอนยืนเดิน ก็ต้องมีพระประจำใจ คือสติคอยควบคุมกาย ที่เคลื่อนย้ายก็เป็นไปด้วยความเยือกเย็นเรียบร้อย จะพูดจาเจรจาพาที ก็แสดงออกมาด้วยวาจาที่เป็นพุทธภาษิต ธรรมภาษิต ไม่แสลงใจในการพูดแต่ประการใด จิตใจก็เบิกบาน คนนั้นก็เป็นพระได้ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีการยืนกำหนดจิตเพื่อจะรู้อารมณ์ของชีวิต ใช้สติควบคุมจิต มีการเดินจงกรม ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ เดินแบบพระ เดินอย่างใจเย็น มีสติควบคุมจิตไว้ได้รูปนาม ขันธ์ห้าก็เป็นอารมณ์หนึ่งเดียว สติก็อยู่ในภาคกาย ท่านก็จะมีพระประจำกายในการเดินจงกรม เวลาจะเดินก็ทอดสายตาสำรวมอายตนะ ธาตุอินทรีย์ ท่านจะมีพระประจำอยู่ จิตเป็นพระก็ดูด้วยปัญญา จิตเป็นพระก็ฟังด้วยปัญญา เกิดผลขึ้นมาทางอารมณ์ของตน ก็เป็นอารมณ์ของพระ จิตใจก็ไม่มัวหมองแต่ประการใด ไม่มีอุปสรรคที่จะมาขัดขวางในความดีของท่านได้ ด้วยจิตของท่านมีกุศล พระจะไปไหนก็เปิดทางสว่างไสว เหมือนอย่างท่านสาธุชน เคารพพระนับถือพระสงฆ์ เห็นพระก็ไหว้ ถึงแม้พระสงฆ์องค์เดิมไปปู้ยี่ปู้ยำไม่น่าเลื่อมใสก็จริง แต่ไหว้เถอะ เราไหว้พระผู้ใจประเสริฐ ถึงองค์นั้นใจท่านไม่ประเสริฐ ทำไมเราจึงจะได้บุญได้คุณประโยชน์ ขอตอบให้ท่านฟังอย่างชัดเจนดังนี้ เราคิดว่าพระองค์นั้นบริสุทธิ์ เราไหว้พระไม่ได้ไหว้คนองค์ไหนเป็นพระ เราก็ถึงพระ แล้วก็น้อมจิตเข้ามาถึง ใจพระก็ถึงใจเรา คือไหว้หมู่สงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ใจของท่านก็เบิกบาน ใจของท่านก็ดีมีปัญญา อย่างนี้จะถูกต้อง เมื่อเราไหว้มากๆเข้าไปแล้ว พระท่านก็เข้าไปอยู่ในจิตใจของท่าน พระที่เห็นอยู่นั้นจะปู้ยี่ปู้ยำเป็นพระเพลิงอย่างไรก็ตาม ไม่สำคัญ สำคัญที่พระในใจของเรา ว่าเราไหว้พระถึงพระไหม ท่านเป็นพระประเภทไหนไม่ต้องตำหนิ ไม่ต้องติเตียนพระ แต่ควรตำหนิพระอยู่ในใจของเรา ว่าเป็นพระแท้หรือไม่ จิตใจเป็นกุศลหรือเปล่า ไหว้พระแล้วหันมาดูเงาตามตัว สุปฏิบัติเราเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นั่นแหละ พระ พระสงฆ์จะอยู่ในใจของท่าน ไม่ใช่พระสงฆ์ที่เดินไปมาเราทำไปเถิด พระจะอยู่ในใจเราชัดเจนไม่ต้องกล่าว อจินไตยมันเป็นเรื่องเงาตามตัวบุญกุศลก็ได้เอง ไม่ต้องหมายความว่าจะไปเลือกพระไหว้ จะหาพระดีๆเลือกพระสงฆ์ที่บริสุทธิ์ องค์ไหนล่ะบริสุทธิ์ และบริสุทธิ์ได้อย่างไร เราไหว้ไปเถิด ถึงพระจะด่าเรา ท่านไม่ได้เป็นพระก็เรื่องของท่าน ท่านเป็นอลัชชี ท่านจึงด่าเรา แช่งชักหักกระดูกเรา เรากราบไหว้ถึงพระสุปฏิปันโน พระสุปฏิปันโนก็เข้ามาสู่จิตใจของเรา พระองค์นั้นเป็นบาปก็เป็นเรื่องของท่าน เราจงตัดปริโพธความกังวลนี้เสีย ผู้มาปฏิบัติธรรมอย่าไปมองเห็นพระองค์โน้นไม่ดี องค์นี้ไม่ดี จงมองแต่พระในใจของเราเถิด อย่าไปดูพระนอกกาย เราต้องดูพระประจำกาย เดินจงกรมมีสติไหม พองหนอยุบหนอกำหนดได้ไหม สติอยู่ตรงนี้ พระอยู่ตรงนี้ ถ้าจิตใจเข้าสู่ภาวะมีขันธ์ห้า รูปนามเป็นอารมณ์แล้ว แยกรูปแยกนามได้เมื่อใด ท่านจะมีพระประจำใจ มีพระปกป้องตัวท่านไม่ให้เป็นอันตราย พระสงฆ์เดินมาไม่ใช่พระปกป้องท่านได้ ไม่ได้ไปคุ้มลูกปืน ไม่ได้คุ้มอันตรายได้ พระประจำกายประจำใจท่านนั่นแหละ คุ้มภัยได้ ท่านจะไม่เดินทางไปหาอบายมุข ท่านจะมีความสุขไม่เลวร้ายในสังคม นั่นแหละพระประจำใจประจำบ้านของเรา เราก็มีความสุขในบ้านของเราเอง อันนี้เป็นบุญวาสนาอันหนึ่ง เราท่านทั้งหลายมีพระประจำใจเถิด อย่าไปดูพระวัดโน้นไม่ดี วัดนี้ไม่ดี วัดอัมพวันไม่ดี อย่าไปหมายความว่าอย่างนั้น ดูพระในใจ พระที่เดินมานี่บวชเก่าบวชใหม่รู้บ้างไม่รู้บ้าง จะเอาอย่างไรอีกเล่า อย่าไปตำหนิพระ คนที่ตำหนิพระตำหนิชี คนนั้นไม่ดีนะ คนไหนเป็นอุบาสกอุบาสิกาเขาจะไม่ตำหนิใคร จะไม่ว่าใครเลย ขอให้ไหว้พระถึงพระ เอาพระพุทธเจ้ามาใส่ไว้ในใจ นำพระธรรมคำสั่งสอนมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน พระกรรมฐานก็อยู่ในใจนั่นแหละ เป็นพระอันล้ำเลิศ ท่านทั้งหลายจะเป็นผู้ประพฤติดีแล้ว ปฏิบัติชอบแล้ว ประกอบกิจโดยธรรมสัมมาปฏิบัติ รับรองท่านจะเป็นพระจะไม่วุ่นวายกับใครเลย จะไม่ตำหนิติเตียนนินทาสรรเสริญใคร คนนั้นจะถืออุเบกขาภาวนา ไม่ต้องมีบุญมีบาป มีแต่ประกาศธรรมะ มีจิตใจไม่ลดละภาวนาแล้ว จะไม่ตำหนิโทษใคร จะไม่ว่าใครแน่นอนโดยวิธีนี้จะถูกต้อง การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ต้องตัดปริโพธกังวลทางบ้าน ไม่ต้องคิดถึงภรรยาสามีลูกหลาน เพื่อให้มีสติมีจิตอยู่กับปัจจุบัน หาพระประจำใจให้ได้ อย่าได้ห่วงลูกหลานขณะปฏิบัติธรรมเลย ถ้าเป็นพระสงฆ์ก็ไม่ห่วงเอกราบ ไม่ต้องห่วงวัดของท่าน ห่วงวัดของเราดีกว่า วัดกาย วัดวาจา วัดใจ เป็นห่วงหน่วงเอาไว้ในใจ พระก็ประจำใจสิ่งทั้งหลายสิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้น บางรูปท่านมาบวชนานอยู่นานไปอย่างนั้นเองแต่ไม่พบพระ จึงต้องลำบากใจวุ่นวายไม่พัก ฟุ้งซ่านตลอดรายการไม่มีความสุข ดังนั้นจึงต้องมีการกำหนดอายตนะธาตุอินทรีย์ ถ้ามันเกิดฟุ้งซ่านก็เอาพระใส่ใจเสีย ฟุ้งซ่านหนอ ฟุ้งซ่านหนอ ถ้าคิดมากใจเป็นอกุศล เอาพระมาประจำใจซะ พระจะเข้าได้อย่างไร เราก็กำหนดรู้หนอ รู้หนอ โปรดรู้ตัวเถิด โปรดมีสติเถิด เดี๋ยวพระก็เข้ามาประจำใจ แล้วเราก็ไม่วุ่นวาย ไม่ฟุ้งซ่านกับใคร คิดอะไรไม่ออก พระท่านเข้าประจำใจเมื่อใดก็คิดออกเมื่อนั้น ทำอย่างไรจะเอาพระประจำใจ ก็ต้องกำหนดคิดหนอ คิดหนอ คิดหนอ ความคิดเป็นสมาธิหนอ เป็นปัญญารั้งจิตเข้าไว้ พระเข้าไปได้เมื่อใดปัญญาก็เกิด ความคิดที่ไม่ดีมันก็หายไป ความคิดดีใหม่ก็เข้ามาแทนที่ ก็เกิดหนทาง ทำให้เราเดินทางถูกต้อง ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย คนเราว่านอนสอนยากลำบากใจก็ช่างเถิด เพราะเขาไม่มีพระประจำใจ จึงมีจิตเป็นอกุศล จงแยกทางกันเดินไปเถอะ อย่าเดินทางเดียวเหยียบรอยกันเลย คนพาลกับคนบัณฑิตอยู่ด้วยกันยาก คนพาลเดินไปแล้วคนบัณฑิตจะไม่เหยียบรอยข้างหลัง ดูชัดเจนไหม อยากเรียนรู้ถามหญิงคันหูก อยากทำถูกถามเด็กเลี้ยงควาย คนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว เดินทางเดียวอย่าเหยียบรอยกัน นะ อยู่ที่หัวสามตัวอย่าละ นะ อยู่ที่ไหนไปเอาที่นั่น ได้แก่อะไรเอ่ย รับรองตอบไม่ได้ทุกคน ท่านทั้งหลายตีปัญหาไม่ออกเพราะยังปฏิบัติกรรมฐานได้ไม่ถึงจุด คนอันธพาลชอบเหยียบรอยกัน เดินตามรอยกัน คนดีมีปัญญาเขาจะไม่เหยียบรอยของใคร จะไม่ซ้ำแบบในอกุศลกรรม บัณฑิตที่มีพระจะไม่เหยียบเขา จะไม่ซ้ำรอยเขา จะเดินทางด้วยปัญญาที่บัณฑิตมีความคิดสูง อยากเรียนรู้ถามหญิงคันหูก การทอผ้าเป็นประการใด ยากเย็นเข็ญใจกว่าจะได้ผ้าแต่ละผืนจะต้องทำอย่างไร ขอฝากไว้ไปคิด ถ้าปฏิบัติได้จะรู้ว่าทออย่างไร คันหูกเป็นประการใด ไหมเป็นประการใด กว่าจะมาทอเป็นผืนเป็นคืบเป็นศอกนั้น แสนจะลำเค็ญมิใช่น้อย ยังสามารถทำผ้าละเอียดอ่อนยกดอกยกดวงได้สวยงามน่าทัศนาชม อยากทำถูกถามเด็กเลี้ยงควาย หมายความว่ากระไร อย่าลืมนะ เด็กเลี้ยงควายนั้นโง่มาก่อน แต่แล้วมีจิตเป็นกุศลเป็นประการใด จะทำถูกจากความโง่ให้เกิดผลเกิดปัญญา เฉลียวฉลาดปักไว้ในปัญญา จึงไม่เหยียบรอยใคร จึงไม่ว่าใคร ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยของใคร คนนั้นจะเดินทางถูกปลูกสติ ดำริชอบประกอบกุศลได้ผลอนันต์ เป็นหลักฐานสำคัญดังที่ได้ชี้แจงมาณบัดนี้ คนน้องเห็นพี่ไม่ดีเดินตามรอยพี่ดีหนักหนา หรือคนเราจึงแย่งสมบัติกัน บางคนมีนาอยู่เพียงกระผีกเดียวแย่งกันอยู่นั่น คนที่เขาไม่แย่งใคร คนดีผู้มีปัญญาจะไปหาเอาใหม่ จะไม่รบกวนพ่อแม่ แยกออกไปหากิน และจะมาสนองงานให้แก่พ่อแม่ด้วยความดีใจ ท่านสาธุชนทั้งหลาย การจะแผ่เมตตาสร้างความดีให้มีกำไรชีวิตแล้ว ท่านจะไม่มีอุปสรรคจากต้องทำแบบนี้ อย่าไปริษยาเขา ทำอะไรอย่าไปผูกพยาบาทคาดพยาเวร เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรกัน อย่างนี้จะถูกนะ บาปย่อมระงับด้วยการไม่สร้างบาป ความดีมีบุญต้องต่อคุณประโยชน์ ไม่ให้มีโทษเจือปนอยู่ในจิตใจแต่ประการใด เมื่อเป็นพระใจประเสริฐแล้ว รับรองได้เลยว่า ท่านทำงานไม่มีอุปสรรค จะไม่มีอะไรขัดขวางระหว่างทางด้วย ท่านเป็นพระไปไหนมีคนไหว้ มีคนต้อนรับ มีเสน่ห์ มีมหานิยม มีคนนิยมชมชอบ มีคนประกอบกิจ รับรองไม่มีอุปสรรคอย่างแน่นอน เมื่อปฏิบัติถึงโสรถญาณเข้าถึงจุดมุ่งหมาย ใกล้ฌานสมาบัติ นิโรธสมาบัติ ท่านจะพบข้อนี้ กว่าจะทายตำรานี้ได้เองและจะบอกได้ชัดเจนด้วยประการทั้งปวง จะทอหูกอย่างไร เขาต้องทอกันอย่างไร จิตใจของท่านจะละเอียดอ่อนเหมือนคันหูก ทำถูกคือเลี้ยงควาย มันจะต้องโง่มาก่อน จึงจะหาความฉลาดปราดเปรียวในหัวใจ หาที่พึ่งทางใจคือธรรมะ ท่านจะทายปัญหานี้ได้ ท่านจะอธิบายได้ละเอียดอ่อน ที่พูดนี้เป็นเปลือกเท่านั้น ถ้าแก่นแท้ท่านจะทายได้ด้วยตัวของท่านอย่างแน่นอน คนเจริญวิปัสสนาทำให้คนไม่ซ้ำรอย ทำให้เกิดปัญญา เหมือนเราโง่มาก่อน จากเด็กเลี้ยงควายมาปฏิบัติเข้า ความโง่ก็จะเกิดความถูก ความถูกจะรู้ความผิด จะมีชีวิตด้วยความเกิดผลคือปัญญาหลักแหลม ปักลงในหนทางและทางเดินโดยถูกต้อง ผู้ปฏิบัติกรรมฐานโปรดเจาะแต่เรื่องตัวเอง อย่าไปเอาเรื่องของใคร ไม่ได้ เพราะมากเรื่องมากราวตลอดรายการ มัวหาเรื่องให้มากขึ้น ทุกเราเต็มเปาเต็มกระเป๋าอยู่มาก แล้วทำไมเอาทุกจรเข้ามาอีกเล่า เอาทุกนอกประเด็นมาใส่ใจ ไหนเลยท่านจะพบพระ จะเจอแต่แพะ จะเจอแต่แกะดำ พบแต่อกุศลกรรมตลอดรายการ มีแต่เวรกรรมตามสนอง ท่านทั้งหลาย จงระงับเวรเสีย อย่าจองเวรเลย อย่าไปว่าใครเขา ต่างคนต่างสร้างความดีให้มีปัญญาสำหรับตน มีพระประจำตัวเถิดจะประเสริฐศรี มีพระดีประจำบ้าน บ้านนั้นจะผาสุก ลูกหลานจะเป็นบัณฑิต ลูกหลานจะได้ดีมีปัญญา ลูกหลานจะไม่เถียงพ่อเถียงแม่แต่ประการใด ลูกหลานจะตามใจพ่อแม่ ขอให้ท่านพบพระเสียก่อน เมื่อปฏิบัติได้พบพระ ท่านจะรู้เองว่าโสรถญาณเป็นประการใด เพื่อเป็นทัศนศึกษาของผู้มาปฏิบัติกรรมฐาน ขอให้จิตเกาะอยู่ที่กรรมฐาน จงตัดปริโภทกังวลเอาปัจจุบันวันนี้ จะปฏิบัติกรรมฐานโต้รุ่ง และปฏิบัติตามสัจจะเมตตาสามัคคี จะได้มีวินัยเกิดผลเมื่อใด ผลนั้นจะส่งให้ท่านเอง โดยการปฏิบัติธรรม บางคนจะมาอยู่เจ็ดวัน อยู่ได้สองวันก็หิ้วกระเป๋ากลับแล้ว บอกว่ากับข้าวไม่ดี ที่อยู่ไม่ดี มีคนพูดจาไม่ไพเราะ อดทนอดกลั้นไม่ได้ มาเกิดอุปสรรคนิดหน่อยก็ทนไม่ไหว เดินทางต่อไปอีกหมื่นปีก็ไม่พบพระ บันไดสวรรค์บันไดนิพพาน ต้องทำด้วยความเหนื่อยยาก ได้มาด้วยความลำบากอาบเหงื่อต่างน้ำ จะสร้างความดีโดยไม่เสียเงินเสียทอง ยังทนลำบากไม่ได้ ท่านจะไปพบพระวัดไหนอีกเล่า พระที่ไหนจะดีเท่าพระประจำใจของท่าน พระในใจไม่มีท่านจึงเป็นคนไม่ดี เช่นที่กล่าวมา จึงกระเสือกกระสนทุรนทุรายหนีออกไป บางคนไม่ลาหอบกระเป๋าหนีไปเลย บอกว่าที่นี่ไม่ดี อ๋อ ใช่แล้ว ก็จิตของท่านไม่ดีต่างหาก พอจิตใจท่านดีอยู่ที่ไหนก็ดีหมด ท่านจะไม่มีอุปสรรคขัดขวางแต่ประการใด ขอให้ทำใจเถิด อย่าริษยาใครเขา จงตั้งใจให้จริงๆ ทำทานแล้วอย่าเสียดาย บำเพ็ญศีลแล้วต้องมีสติ บำเพ็ญภาวนาแล้วต้องให้มันเกิดปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาแล้วเราก็หมดหวัง หมดความตั้งใจ ท่านก็จะกระเสือกกระสนใจ ก็เกิดอดทนไม่ได้ ฝึกไม่ได้ ความสนใจก็ไม่มีแล้ว จะเอาสบายที่ไหนล่ะ ไม่มีทางเลยนะ สร้างความดีก็ต้องเหนื่อย สร้างความชั่วก็ต้องเหนื่อยเท่ากัน เอาดีหรือเอาชั่วก็เลือกเอา เลือกเอาดีเถิด ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ